สาระน่ารู้ของโยเกิร์ตตัวจริง โยเกิร์ตแท้ต้นตำรับ รู้ไหมว่าโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรีย เป็นโยเกิร์ตแท้ต้นตำรับ ผลิตจากจุลินทรีย์ แอล บี แปดสิบเอ็ด สายพันธุ์แท้จากบัลแกเรีย ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ ปราศจากการเติมสี กลิ่น รส หรือมีส่วนผสมอื่นเจือปน และผลิตอย่างพิถีพิถันตามแบบดั้งเดิม ทำให้ได้โยเกิร์ตเนื้อแน่น เนียน นุ่ม โยเกิร์ตเมจิบัลแกเรีย เป็นอาหารของคนรักสุขภาพ เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่น เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตลอดเวลากว่า สี่สิบ ปี โยเกิร์ตเมจิบัลแกเรีย ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย จนกลายเป็นแบรนด์โยเกิร์ตอันดับหนึ่ง ที่ครองใจชาวญี่ปุ่นทุกเพศทุกวัย ที่สำคัญ โยเกิร์ตเมจิบัลแกเรีย เป็นผลิตภัณฑ์แรกของประเทศญี่ปุ่น ที่ได้รับเครื่องหมาย FOSHU หรือ Food for Specified Health User อนุมัติโดยกระทรวงสาธารณสุข แรงงานและสวัสดิการของญี่ปุ่น ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้รับโฟชูนั้น ถือว่าเป็นสุดยอดอาหารที่ดีต่อสุขภาพ กว่าที่โยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียจะได้รับโฟชูนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้งบประมาณในการค้นคว้าวิจัยกว่า หนึ่ง ล้านเหรียญ ซึ่งผลการวิจัยระบุว่าโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรีย มีสารอาหารและส่วนผสมที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกาย โดยเฉพาะจุลินทรีย์สายพันธุ์แท้ แอล บี แปดสิบเอ็ด ที่ช่วยรักษาความสมดุลของจุลินทรีย์ในกระเพาะอาหารและลำไส้ ทำให้ระบบย่อย ดูดซึมอาหาร และระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้น เครื่องหมายโฟชู จุลินทรีย์สายพันธุ์แท้ แอล บี แปดสิบเอ็ด และความเป็นแบรนด์โยเกิร์ตอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น สิ่งเหล่านี้ยืนยันการเป็นสุดยอดอาหารเพื่อสุขภาพของโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียได้เป็นอย่างดี วันนี้โยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียรสกลมกล่อมและรสธรรมชาติ มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศ โยเกิร์ตเมจิบัลแกเรีย โยเกิร์ตแท้ต้นตำรับเพื่อสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นของคุณ